มาดูการขึ้นรถแบบนิ่มๆของช่างยศครับ กับเจ้า อ่า เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ Super X นะครับ เกาะหลังเดก้า หนึ่งเก้าห้า ครับผมรอๆ นิ่มนวลครับ เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ ครับผม กับทีมงานชูโชคทวีทรัพย์ วันนี้งานอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม มาทำงานแต่ว่าทำงานไม่ได้ครับ พื้นที่ไม่เอื้ออำนวยครับ รถหกล้อวิ่งเข้าวิ่งออกยากนะครับ ดินเละ ก็เหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดได้ขึ้นเสมอครับ ขนรถกลับครับผม ก็ยังขายเหมือนเดิมนะครับ คันนี้ ยกแพ็คคู่ไปเลย เด็กก้า หนึ่งเก้าห้า หล่อๆเลยนะครับผม ของทีมงานชูโชค ครับ
ไปเอาตกโม ผสม
กับเจ้า เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบคันนี้
เตะขายางผสมรถได้ฮอนโอ้ยเลยโอ้ยกลับมาได้
เกาะหลังเรียบร้อยนะครับ รอๆส่วนทรงองค์เอวนี่ จัดว่าเด็ดนะครับ คันนี้ เรื่องของความเร็วของ Super X ไม่ต้องพูดถึงนะครับ โอ้ ก็ยังมีทีมงานอื่นวิ่งได้เนาะ สำหรับบ่อไหนที่เขาเข้าเข้าออกง่ายนะครับ แต่บ่อเราวันนี้โชคไม่อำนวยครับ ฤดูกาลนี้ฝนมาเร็วนะครับผม อ่ะ ลืมอะไรเนาะ สะดุ้งเลย เช็คก่อน โอเคครับ สั้นๆเพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ